เออ ได้กินแล้วบ่น้ำสไลด์แดงหั่นน่ะ
บ่ทันได้กินอยู่พะยดิษ ลูกสาวไปกรุงเทพ บอกให้มันสั่งให้มันพันได้มาอยู่ จะมีหยังอีกบ่นี่ข้อยสิได้ไปธุระได้นี่
คือส่งฟ้าวแท้ นั่งเล่นจะเข้าบ่ได้บ่
เออ ข้อยสิไปธุระในบ้านพุ่นละ หรือว่าไปส่งสการมา เจ้าสิเฮ็ดบุญพร้อมหงายพระเข่า
พ่อผู้ใหญ่สวัสดีจ้า
สวัสดี
เอ้า พ่อ ใส่คือว่าสิไปไถนา คือมาอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้าน บ่เว้าพื้นไผน้อ
ว้า บ่ได้ว่าคุณผู้ใด มันปากเป็นน้อยอินนี่
แล้วมึงล่ะมาหยัง
เอ้า ข่อยก็มาเก็บเงินค่าฌาปนกิจแหล้วเนาะ
เอ้า อีอันนี้ ตายเมื่อวานมื้อก่อนนี่แหม คือสิเก็บไว้เถอะฌาปนกิจ
เอาพ่อผู้ใหญ่ มันเป็นหน้าที่ของอสมเด้ ที่ต้องมาเก็บเงินค่าฌาปนกิจ เออ เพื่อเจ้าภาพนั่นอยากใช้ในการในงานบ่ว่าสิเป็นค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม และที่สำคัญเพื่อเพิ่นอยากมีแนวงานเด้ซั่นน่ะ
เออ แม่เนี่ยเนาะผู้ใหญ่บ้าน ได้หมอลำซิ่งงานบ่
เจ้าภาพเพิ่นบ่จ้างหมอลำซิ่งนั่น จ้างมาหยัง เด็กน้อยฆ่ากัน โดยเฉพาะร้านผู้ใหญ่บ้าน ข่อยเปิด มันปิด
อุ้ยเสียดายเลยว่ะ ว่าสิไปยาวหมอลำซิ่งคักคักนี่มื้อแลงแหม
เจ้าอย่าไปเสียดาย มื้อแลง มีหมอลำหมู่4คณะ
มีคณะหยังแน่ล่ะพ่อ
มีระเบียบ ปฐม เสียงอีสาน แล้วก็วีรพงษ์
โอ้ ถ้าฮอด4คณะมันสิบ่เบิดเป็นล้านพุ่นบ่เนี่ย
ก็บ่ล่ะ
เพิ่นจ้างมาหลายปานใด
3,500
3,500
เออ เด็กน้อยกำลังต่อเน็ตอยู่
YouTube นั่นบ่
เออ
โอ้ยเถ่าพี่ปอบเอ้ยข่อยว่ามันหมอลำหมู่4คณะอีหลี ตั้งแต่มัน YouTube เฮ้ย
มันสิคณะบ่ล่ะบัดนี้
เฮ้ยเฮียนข่อยเปิดได้ฮอดซอดแจ้ง
แม่
ออกไปหาไถนาดอก